ไม่มาตามนัดซะแล้วครับ ไม่มาตามนัดซะแล้วสำหรับเพื่อนรักเราครับ ตกรอบคาราบาวคัพไปแล้วสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้อากาศหนาวเหน็บซะเหลือเกินสำหรับเด็กลิเวอร์พูลหนาวทุกคนแหละ 19 องศา ผมอยู่ดอนเมืองยัง 19 องศาเลย เมื่อคืนนี้ครับ เอ๊ะขาดการดูฟุตบอลไปก็มันก็เหมือนกับขาดอะไรไปก็เลยตื่นมาปุ๊บ มาเปิดดูครึ่งหลังซะหน่อย เฮ้ย แมนยูโดนนำ3-0 ผมนึกในใจ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไหนบอกเพื่อนที่ทำงานบอกจะมาตามนัดมาเจอกับลิเวอร์พูลหวานเจี๊ยบครับ ตกรอบไปแล้วครับ ถึงแม้เบนฟอสเตอร์ของท็อตแนมฮอสเปอร์จะพลาดพลั้งไป 2 ลูกเห็นเห็น อุตส่าห์พลาดให้แมนยูไล่ตามมาเป็น2ประตูต่อ 3 ก็ไปโดนซองเฮืองมินครับ เปิดลูกเตะมุมด้วยขวาขวานะย้ำเลี้ยวเข้าประตูไปเลย สวยสดงดงามจริง ๆ ครับ แต่ลูกนี้ครับ กองหลังสเปอร์ก็เอามือไปกด ผู้รักษาประตูใบยินดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ไม่มี VAR ครับ ก็เรียบร้อยโรงเรียนสเปอร์ไปครับ สเปอร์ก็ชนะไป และสเปอร์ครับ โชว์ฟอร์มได้ดีขนาดนี้ครับ วันอาทิตย์นี้เจอกับเราซะด้วยครับ โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ไหนเจอใครบ้าง เดี๋ยวติดตามชมได้ในคลิปนี้ครับท่าน สวัสดีครับ เดี๋ยวรายละเอียดเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับสเปอร์ครับ ไปเล่นบ้านสเปอร์นะ ที่ไวท์ฮาร์ทเลนนะ ไวท์ฮาร์ทเลนป่ะ ใครยิงประตูบ้าง เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง แต่เราไปดูโปรแกรมพรีเมียร์ลีกเสาร์นี้กันก่อนครับ โอ้โหบิ๊กแมตช์จะเป็นใครได้ครับ นอกจากสเปอร์จะเจอกับลิเวอร์พูลครับ โปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 17 ของฤดูกาล 24/25 ครับ เป็นโปรแกรมก่อนเข้า Boxing Day โดยเตะกันวันที่ 21-22 ธันวาคมครับ เกมบิ๊กแมตช์คือคู่เกมสุดท้ายของสัปดาห์โดยไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลครับจ่าฝูงครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับบอร์นมัธโอ้โหเพิ่งแพ้เข้ามา 3-0 นะจำได้ไหม ด้านสิงห์บลูครับ ทีมที่ฟอร์มร้อนแรงซะเหลือเกินครับเชลซีรองจ่าฝูง จะบุกไปเยือนเอฟเวอร์ตันครับ และคริสตัลพาเลซครับ โอ้โห ฟอร์มกำลังดี จะเปิดบ้านทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับปืนใหญ่อาร์เซนอลอาร์เซนอลก็เพิ่งเข้ารอบไปมาตามนัดด้วย เราไปดูคู่แรกของวันเสาร์กันก่อนเลยครับ ตอน1 ทุ่มครึ่งที่บ้านเรานะครับ เวลาบ้านเราแอสตันวิลล่าครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ แอสตันวิลล่าเนี่ย เขามีลุ้นเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยและยังเหลืออีก 2 นัด แต่เขาอยู่ติดอยู่ในอันดับ 1-8 เพราะฉะนั้นแล้วครับ เขาอาจจะพักได้พักตัวจริงได้ แต่เจอแมนซิตี้มันยากครับที่จะต้องพัก เพราะเขาก็ลุ้นอันดับ 1-4 กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยเช่นกันครับ จอห์นดูรันอาจจะได้ลง วัตกินก็อาจจะได้ลงเป็นตัวสำรองไปอะไรประมาณนั้นครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ โอ้โห ก็อย่างที่รู้ๆกันแมนเชสเตอร์ is red แฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้ไอ้แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ โอ้โห แมนยูเป็นเอ้ยแมนเชสเตอร์เป็นสีแดง ล่าสุด แพ้สเปอร์ครับในคาราบาวครับ ตกรอบไปครับ สีแดงไหมล่ะจ๊ะ โอ้โห คู่นี้ครับ มองมุมไหนก็สูสีนะ สูสีนะ ถ้าเป็นฤดูกาลก่อนแมนเชสเตอร์ซิตี้มีภาษีที่จะชนะเหนือกว่ามากครับ แต่เป็นฤดูกาลนี้ฤดูกาลที่อะไรก็น่าผิดหวังไปหมดสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ คู่นี้ครับไม่แน่นะครับแอสตันวิลล่าเฝ้าบ้านที่แพ้มาตลอด เอ้ยเขาไม่ค่อยแพ้ตลอด เขาเป็นหนามยอกของแมนเชสเตอร์ซิตี้จริงๆ โอ้โห คู่นี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาฟันธงกัน คู่4ทุ่มครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดลอนดอนครับ พบไบรตันเวสต์แฮมนี่ก็พูดง่ายๆก็เป็นทีมที่รุ่มรุ่มดอนดอนๆครับ โรเปเตกีนี่ก็สุ่มเสี่ยงที่จะโดนไล่ออกครับ ส่วนไบรตันนั้นแหมโค้ชถือว่ายอดเยี่ยมมากครับ โค้ชวัย 31 ปีทำทีมได้ยอดเยี่ยมมากครับ คู่นี้ครับไบรตันดูดีกว่าเล็กน้อย 4 ทุ่มนะครับวันเสาร์4ทุ่มอีกหนึ่งคู่ครับอิปสวิชทาวน์พบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ดูแล้วครับ ไม่น่าพลาดสำหรับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพราะเข้ารอบคาราบาวครับไปแล้วด้วยอิปสวิชทาวน์นั้นต้องใช้แรงกำลังอย่างมากในการดิ้นรนอยู่ในพรีเมียร์ลีกครับ4ทุ่มเหมือนกันครับเบรนท์ฟอร์ดพบนอตติงแฮมฟอเรสต์แม่เบรนท์ฟอร์ดเพิ่งตกรอบคาราบาวครับมาเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ บอกได้คำเดียวเลยครับว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ ฤดูกาลนี้นั้นช่างยอดเยี่ยมเหลือเกิน โค้ชเขานั้นอะไรหลุยส์เปนิโต้อะ ทำทีมดีมากครับ ผมว่าคู่นี้สูสีครับเบรนท์ฟอร์ดในบ้านก็ไม่ธรรมดาครับ แล้วก็คู่สุดท้ายของคืนวันเสาร์ครับ เที่ยงคืนครึ่งครับ เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับคริสตัลพาเลซจะพบกับอาร์เซนอลไม่ใช่คุกกี้นะ แต่เป็นทีมบอล <laughs> ไม่น่าพลาด ผมบอกเลย แต่คริสตัลพาเลซกำลังมาดีนะ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันไม่แน่เหมือนกันสำหรับอาร์เซนอลครับ แล้วมาดูวันที่พวกเรารอคอยครับ วันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคมครับ ก่อน Boxing Day 3 ทุ่มครับ เพื่อนรักครับจากตกรอบคาราบาวครับไปแล้ว จะเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดครับ ต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธ บอร์นมัธนี่ไม่ธรรมดานะผมบอกเลย เจอกับทีมใหญ่นี่เขากวาดเก็บเรียบ แมนซิตี้ก็โดนไปแล้ว อาร์เซนอลก็โดนไปแล้วลิเวอร์พูลชนะแบบสบายๆ เผื่อจะไม่รู้ชนะไป 3-0 นะ แมนยูเนี่ยครับเคยแพ้บอร์นมัธคาบ้าน 3-0 4-0 ผมจำไม่ได้นะ แล้วก็ไปโดนเขาที่บ้านเขาอีก นัดนี้ไม่ง่ายครับสำหรับแมนยูและเพิ่งตกรอบมาด้วย โอ้โห แต่คงต้องสร้างขวัญกำลังใจให้แฟนบอลได้ชื่นใจหน่อยครับ นัดนี้ต้องเอาจริงหน่อยครับ เพราะว่าไม่งั้นจะเป็น loop เดิมของเขาครับ loop ชนะแพ้แพ้ชนะชนะแพ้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 อะไรแบบนี้ครับอโมรินต้องหยุด loop นี้ให้ได้ครับ อีกหนึ่งคู่ครับ3 ทุ่มครับเอเวอร์ตันเจอเชลซีโอ้โหกูดิสันปาร์คก็เหมือนขนมกรุบของเชลซีครับเชลซีนั้นมีกองหน้าที่ยอดเยี่ยมถึง6คนครับ สามารถสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเล่นได้แบบสบายใจครับโอ้โห ยากครับสำหรับเอเวอร์ตันที่จะต้านทานเชลซีอยู่กับลูกโด่งที่เป็นอาวุธอย่างเดียวของเอเวอร์ตันครับ3 ทุ่มอีกหนึ่งคู่ครับวันอาทิตย์เลสเตอร์ซิตี้ครับพบกับวูฟแฮมตัน รุด นี่แข่งในบ้านเจอกับทีมที่ฟอร์มไม่ดีอย่างวูฟนี่ต้องเอาชนะให้ได้นะครับเพื่อการอยู่รอดในศึกพรีเมียร์ลีกและเชียร์ด้วยครับเพราะว่าเจ้าของเป็นคนไทยครับผมว่าเลสเตอร์น่าจะ มาได้นะ3 ทุ่มอีกหนึ่งคู่ครับฟูแล่มพบกับเซาท์แฮมป์ตันวันอาทิตย์ แม่ ฟูแล่มนี่ดี เซาท์แฮมป์ตันนี่ก็เพิ่งตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเอ้ยตกรอบคาราบาวครับเราชนะมา ฟูแล่มครับ กองหน้านั้นดูดีกว่าครับผมว่าฟูแล่มน่าจะชนะได้ไม่ยากเย็นเพราะคาร์เวนครอสเซตนั้นในบ้านเขาก็ไม่ธรรมดาครับและคู่สุดท้ายของอาทิตย์นี้ครับ 5 ทุ่มครึ่งครับ ท็อตแนมฮอสเปอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับ แหมคู่นี้โชว์ฟอร์มได้ดีกันมาทั้งคู่สเปอร์เพิ่งชนะแมนยูมาในคาราบาวครับส่วนลิเวอร์พูลก็ชนะเซาท์แฮมป์ตันมาในคาราบาวครับเหมือนกันครับผู้ชนะมาเจอกันที่บ้านของสเปอร์ผมมองแล้วครับว่าสเปอร์เนี่ย หน้าดีจริงแต่หลังรั่วจัดเลยและเบรนฟอร์เตอร์นัดนี้ก็พลาด2ลูกอย่างเห็นแบบไม่น่าพลาดโอ้โหลีลาเยอะไงพอเพื่อนส่งกลับมาให้ จับบอลหลอกล่อหนึ่งทีอามัดเดียโลมาถึงแล้วจ้ะแล้วก็สกัด บล็อกลูกเข้าประตูไปโอ้โหโดนด่าเชื่อดิ ลูกนี้นี่ช้าไปสเปอร์ครับ ถือว่าฟอร์มลุ่มๆดอนๆสเปอร์ซี่เขาเรียกกันชนะทีมใหญ่มาแจกแต้มทีมเล็ก การเจอกับลิเวอร์พูลก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่หนึ่งทีมสเปอร์มักจะเล่นดีครับไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่เราจะบุกไปชนะสเปอร์และเมื่อปีที่แล้วครับเราเจอวิทลิสของไซมอนคูเปอร์ ที่ดีอาร์สเนี่ย ไม่ล้ำหน้าครับโอ้โหครึ่งคนเป่าเป็นล้ำหน้าไปซะงั้นแถมการไล่ออกเคอร์ติสโจนเปล่าเคอร์ติสโจนจำไม่ได้อะเราเหลือ10คนแต่ยังสู้กับสเปอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมครับแต่สุดท้ายเราก็แพ้เขาไปนะเมื่อปีที่แล้วในยุคของเจเกนคล็อปนัดนี้ครับเป็นการเอาคืน บุกไปชนะกลับคืนมาให้ได้ และเป็นจ่าฝูงต่อไปครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราชนะและเก็บแต้มที่เหลือ เราจะมีแต้มห่างจากเชลซีถึง 5 แต้ม แต่ในรูปแบบนี้เชลซีต้องชนะด้วยนะฮะ ถ้าเชลซีไม่ชนะก็ตามนั้นเลยจ้ะ นี่แหละครับ ฟุตบอลเสาร์อาทิตย์นี้พรีเมียร์ลีกตบเตะ 10 คู่ครบ ถ้าเกิดใครไม่มีเวลาในการไปดูโปรแกรม ไม่มีเวลาในการไปค้นหาว่าวันไหนแข่งอะไร นี่ครับมาติดตามชมคลิปผมครับ ผมบอกทุกคู่ ทุกคู่ทุกเวลา ยังไงก็อย่าลืมดูผมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ ผม nuipayu ครับ แล้วใครจะได้ลงบ้าง ใครจะเป็นตัวสำรองบ้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ อ้าวลืมไปแถมท้ายให้ครับ สเปอร์กับแมนยูครับ สเปอร์ได้ประตูจากโซรันกี้ 2 ลูก และคูรูเซฟกี้ 1 ลูก ส่วนแมนยูครับได้จากอาจารย์ดูหลุยเซิร์กเซ่ครับ แล้วก็อามัดดิยาโร และปิดท้ายครับด้วยประตูของซองเฮืองมินครับ และอีกหนึ่งลูกครับ ลูกที่ 3 ของแมนยูครับคือ อะไรวะ ชื่ออะไรวะ จอห์นนี่อีแวนครับ โอ้โห เกือบลืม สเปอร์ได้จากคูรูเซฟกี้ โซรันกี้ ซองฮึงมินสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ได้จากอามัดดิยาโร อาจารย์ดูเซิร์กเซ่ และจอห์นนี่อีแวนครับ นั่นแน่ตกรอบไปเพื่อนรักไม่มาตามนัด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาบอก 11 ตัวจริงที่ลิเวอร์พูลกับสเปอร์จะลงสนามนะครับ เพื่อนรักตกรอบ